สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวการรีวิวพร้อมกับทดลองขับนะครับกับแบรนด์ของ Lexus และรุ่นที่เราจะทำการทดลองขับในวันนี้นะครับ Lexus UX 250h นะครับเป็นรุ่น Grand Luxury กับราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 2.67 ล้านบาท ครั้งนี้นะครับ Lexus UX 250h เนี่ยมีการปรับปรุงในรูปแบบ Facelift ใหม่ ข้างหน้า ตัวไฟ LED ตรงนี้นะเขาเรียกว่าเป็น TI by Beam นะครับ มีระบบในเรื่องของการปรับแสงอัตโนมัตินะ แต่ก็ไม่ถึงกับเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ อันนี้ ไฟ ก็เป็น LED รอบคันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครบเลย ตัวของล้อท่านผู้ชมจะเห็นนะ ก็ให้ความสปอร์ตดีนะครับ สีจะเป็นสีที่แตกต่างก็จะเป็นสีดำนะ ตัวนี้ล้อดำเนี่ยมากับ ตัวยางของมิชลินนะครับ 215 60 17 นะ ซึ่งก็เป็นยางที่ค่อนข้างจะมีเสียงที่เงียบนะครับ ส่วนข้างในหรูหราเลย การออกแบบการดีไซน์เบาะเนี่ยออกแบบกระชับมากนะ นั่งขับเนี่ยสบายนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเป็น ปรับอุ่นปรับเย็นในตัวเองได้นะสำหรับคู่หน้านะครับผมเบาะนั่งหลังก็นั่งสบายนะ แล้วก็พับลงมาได้อีกด้วย นอกจากนี้แอร์มีมาให้ตัวของ USB Type C เพิ่มมาให้อีก 2 ช่องนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับเป็น ตัว จอ LED ตรงนี้ขนาด 8 นิ้วนะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลนะ ตามโหมดขับขี่ต่างๆ ส่วนจอกลาง 12.3 นิ้ว แล้วก็มีการแสดงการทำงานของตัวระบบไฮบริดนะครับว่าณเวลานี้นะครับ ตัวกำลังของรถเนี่ยมาจากพลังงานในส่วนไหนนะฮะตรงนี้ก็จะมีบอกไว้ให้ครบเลย นอกจากการแสดงผลของระบบไฮบริดแล้วนะครับ เขาสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้นะ แต่ Apple CarPlay ไม่ต้องใช้สายนะครับ เป็น Wireless แบบ เชื่อมต่อกลางอากาศกันเลย ในส่วนของ Android Auto ยังต้องเป็นเสียบสายอยู่นะครับ ถึงจะเชื่อมระหว่างสมาร์ทโฟนเข้ากับรถคันนี้ได้ ในเรื่องของการประกอบ ในกรณีที่ทดลองขับ การใช้งานฟังก์ชันอื่นๆ จะยากจะลำบากมากน้อยเพียงไหนนะ ไปดูต่อช่วงทดสอบครับ สภาพเส้นทางความหลากหลายของเส้นทางเนี่ย เยอะมากๆ ทั้งขึ้นเนินลงเนินทางโค้งบนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราวันนี้เป็นการทดลองที่ระยะไกลมากจริงๆนะครับ สำหรับตัวที่ผมสัมผัสมาเนี่ยนะจุดเด่นหนึ่งเรื่องนะครับ นอกจากในเรื่องการประกอบแล้วนะครับ ช่วงล่างเซตออกมาดีนะครับ อิสระทั้ง 4 ล้อข้างหน้าเป็น MacPherson ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น double wishbone นะ แล้วก็คือซับแรงสั่นสะเทือนได้ค่อนข้างเนียบเลยนะต้องบอกอย่างเงี้ยตัวของขุมพลังเองนะครับก็ดีนะ เราสามารถดูการใช้งานได้จากหน้าจออย่างที่เมื่อกี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวของข้อมูลการขับขี่เองก็ดีนะเขาก็มีบอกมาให้นะ ดูคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ เรา วิ่งมาก็ระยะทางประมาณนึงแล้วนะจากสตาร์ทจากเชียงใหม่ ตอนนี้เราอยู่ แถวจังหวัดตากนะครับ ตัวเลขโชว์อยู่ตอนนี้นะครับ 15.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ก็เดี๋ยวดูว่าปลายทางเนี่ยจากที่เขาเคลมไว้นะครับ 22 กิโลเมตรต่อลิตร คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่เขาเคลมไว้จะได้ใกล้เคียงไหมนะครับพวงมาลัยนะน้ำหนักดีคือผมมองว่าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายใช้งานสบายๆเลยกับน้ำหนักพวงมาลัยของ Lexus แล้วก็ ช่วงฟรีของพวงมาลัยน้อยมาก คือเขาค่อนข้างจะบังคับรถได้คมเลยนะฮะตามทิศทางที่เราต้องการให้รถไปนะ การฟรีของพวงมาลัยแทบจะสัมผัสไม่ได้เลยนะครับ ในเรื่องของเนี่ยโหมดนะฮะ Sport Mode Normal แล้วก็ตัวของ Eco ก็จะแบ่งการให้พลังงานนะครับ การตอบสนองเครื่องยนต์ที่มันแตกต่างกันออกไปนะ อย่างอันดับแรกถ้าเกิดว่าผมปรับมาที่ Sport Mode นะครับ ตัวหน้าจอก็จะเปลี่ยนนะดู สวยงามขึ้นเลยนะ จากสี ตัวตรงนี้ปรับมาเป็นสีแดงนะครับ ก็ทำให้ดูดุดันขึ้นนะ มาดูในของเล่นที่เป็นหน้าจอตรงนี้กันบ้าง นอกจากข้อมูลการขับขี่แล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินทางในรูปแบบคาราวานนะ ผมก็เลยไม่ใช้ในการใช้งานของแผนที่นะครับ เพราะเราขับตามเป็นขบวนเนาะ แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถลิงก์ Google Map เนี่ยขึ้นมาโชว์ที่จอได้ อุปกรณ์ของยุคของสมัยเนี่ย Lexus จัดมาให้เต็มเปี่ยมเลยว่าง่ายๆนะฮะ ส่วนของตัวการซับแรงสั่นสะเทือน ตัวการยึดเกาะถนนที่ผมพูดไว้ตอนแรกในเรื่องของอิสระ 4 ล้อเนี่ยนะ set up มาดีเลย แต่ในกรณีของการปรับโหมดการขับขี่ต่างๆ ว่าจะเป็น Sport Normal หรือ Eco ไม่ได้ไปยุ่งกับช่วงล่างนะครับ จะเป็นในเรื่องการตอบสนองของเครื่องยนต์นะครับที่ให้ผู้ขับขี่เนี่ย ไปตามใจอยากนะ ทั้งสปอร์ตทั้ง Eco ทั้ง Normal พวกนี้ก็สบายๆตัวช่วยการขับขี่ต่างๆ ก็มีมาให้ครบเลยนอกจากนี้ความเป็นพรีเมียมแบรนด์ของเขานะ ดูชิ้นงานนะครับ ดูการออกแบบนะครับ ดูระบบ ฟีเจอร์ต่างๆเนี่ย โอเคนะทำมา เรียกได้ว่าแบบ ครบเต็มเปี่ยมแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยมาจากระบบพวกนี้นะครับที่ช่วยให้ รถเนี่ยไม่เสียอาการ หรือช่วยปรับสถานการณ์ที่มัน เลวร้ายอาจจะเบาลงมานะครับ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะ ตัวช่วยมันเยอะจริงๆนะครับ ก็ถือว่ามาเต็มๆเลยนะครับสำหรับตัว UX 250h Grand Luxury คันนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็มาถึงปลายทางนะครับสำหรับการทดสอบ Lexus UX 250h นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ Grand Luxury นะ กับราคาค่าตัว 2.67 ล้านนะครับผม การปรับเปลี่ยนก็ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ Facelift ด้านหน้า ซึ่งเป็นไปในรูปแบบของ Miles 2022 นะครับ ซึ่งสมรรถนะการขับขี่เนี่ย ยอมรับว่าเป็นรถที่ขับดี ขับดีมาก ๆ เลยทีเดียว การประกอบการเก็บเสียงในห้องโดยสารนะครับ รวมถึงฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีให้มากมาย ต้องบอกไว้ก่อนว่าความเป็น high-end ของเขาเนี่ยนะครับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ นี่ถือว่าเป็น premium grade ทั้งนั้นนะครับผม และวันนี้นะครับในเรื่องของการทดลองขับนะครับที่เรานำรถกลับเข้ามานะครับระยะทางวันนี้อยู่ประมาณ 420 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับในเรื่องของการเคลมอัตราสิ้นเปลือง ทาง Lexus UX 250h คันนี้นะครับเขาเคลมอัตราสิ้นเปลืองไว้ที่ 22 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่การใช้งานวันนี้เราใช้งานหลากหลายรูปแบบ ตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองที่ทำได้วันนี้นะครับกับระยะทาง 420 กิโลเมตรนั่นคือ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ก็ถือว่าเป็นในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะ แต่การตอบสนองการใช้งานทั้งตัวโหมดไฮบริดนะครับ ทั้งตัว EV โหมดเองก็ดีนะ รวมถึงในกรณีที่เร่งแซง เกียร์ eCVT ลูกนี้นะเขามีการปรับอัตราทดได้ด้วย แต่ในรุ่น UX 250h คันนี้เนี่ยจะปรับได้ที่คันเกียร์นะครับ Paddle Shift ยังไม่ได้มีติดตั้งมาให้นะ ก็ถือว่าโอเค แนะนำเลยสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยโอเค ขับดีพวงมาลัยน้ำหนักเบานะครับ แต่คมน่าสนใจนะฮะ ก็ลองไปดูนะครับ ติดต่อกับทางโชว์รูมของ Lexus ดูได้นะครับ ในการทดลองขับหรือผู้ที่สนใจนะ ก็ไปติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายเขาดูอีกทีครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวที่ AutoMotorThailand นะครับ ได้ทำการรีวิวพร้อมกับทดลองขับ Lexus UX 250h Grand Luxury ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ